Art Music and Dance for Kids by KRUNOK กลับมาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะคะ เด็กๆรู้จักพื้นบ้านภาคเหนือไหมคะ อากาศภาคเหนือเป็นยังไงคะ น่าจะหนาว หรือร้อน บรรยากาศของภูมิภาคของภาคเหนือเป็นยังไงคะ มีภูเขาต้นไม้เยอะๆ ดนตรีของเขาเป็นไร สังเกตได้จากภูมิภาค ทำนองเพลงน่าจะขึ้นขึ้นลงลง เสียงของดนตรีน่าจะขึ้นขึ้นลงลง ด้วยภาคเหนือมีการทั้งบรรเลงทั้งแบบวงแบบเดี่ยว การขับร้องมีทั้งดนตรีประกอบและไม่มีดนตรีประกอบ เรามารู้จักเครื่องดนตรีชิ้นแรกก่อน กลองสะบัดชัยเป็นกลองที่มีมานานมากใช้ตีเพื่อแสดงความการออกศึกสงคราม ดนตรีประเภทนี้เป็นดนตรีที่บอกถึงพละกำลังอำนาจต่างๆที่มีอยู่ในตนเอง พิณเพี้ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดมีคันทวน คันทวนก็คืออันยาวๆนะคะ ไม้ยาวๆนั่นน่ะ เขาเรียกว่าคันทวนยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษๆ ตรงปลายงอนมีสายโยงมาถึงด้านล่างที่เป็น แหลมๆนั่นนะคะ เหมือนปิ่นปักผมน่ะ แล้วก็ใช้สายลวดเนี่ยประมาณสองเส้น ถึงสี่เส้น เขาจะเรียกว่าสองสายหรือสี่สายนะคะ ตัวเครื่องทำด้วยกะลามะพร้าว เวลาดีดต้องเอาไปวางไว้ที่หน้าอกแล้วดีดจึงจะเกิดเสียงค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเราเรียกว่ากลองแอล กลองแอลเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่คล้ายๆกับกลองยาวของภาคกลาง มี ลักษณะใหญ่ มาก แล้วก็เสียงที่ ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง กลองแอลมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมาย กลองเปิ้งมง กลองเสง กลองอึด และอีกหลายๆชื่อ ชิ้นต่อไปเราเรียกว่าตะโลดโป๊ต ตะโลดโป๊ตเป็นเครื่องดนตรีที่ประเภทกลองขึงด้วยหนังสองข้าง มีการหุ้มหน้ากลอง มีสายเร่ง แล้วก็ร้อยสลับไปสลับมา ข้างบนนั่นเราเรียกว่าหูหริ่งนะคะ หูหริ่งเนี่ยมีเอาไว้สำหรับจับ แล้วก็เสียงที่ดังออกมาเนี่ย ก็จะใช้ตีประกอบกับกลองแอลทำให้ไพเราะมากขึ้น ซึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคเหนือ ซึ่งลักษณะคล้ายๆกับกระจับปี่ ตัวซึงเนี่ยคว้านข้างในให้เป็นโพรงเจาะรูระบายอากาศตรงกลาง ตัวซึงยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร มีอยู่สี่สาย เด็กๆเล่นกันเพลินไปเลยล่ะค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเราเรียกว่าปีแน่ ปีแน่เป็นปี่ประเภทลิ้นคู่ทำด้วยใบตาล ผ่านกรรมวิธีหลายๆอย่าง มีรูบังคับเสียง ใช้ในวงพาดเมือง มีสองขนาดเราเรียกว่าขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ตัวลิ้นก็น่าจะเป็นใบตาลนะคะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเราเรียกว่าสล้อเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองล้านนาที่เป็นที่นิยมมาก มีขนาดสองสายสามสายคันชัก ในการใช้สีนี่จะอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่เหมือนข้างในเหมือนกับซอด้วงซออู้ของภาคกลางนะคะ แล้วเรามาพบกันอีกกับเครื่องดนตรีภาคต่างๆ